สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะมาเก็บนี้ค่ะพี่บาง
เออ อืม มาเก็บอะไร
มาเก็บอันนี้อ่ะ
เก็บอะไรอันนี้เก็บผัก
เก็บผัก
อืมเก็บผักกระพามาเก็บผักดูเขาเก็บผัก
นี่เลยมีคนมาเก็บ
ไหนตีไหนใครเก็บผักใครเก็บอยู่ข้างล่างลองดูดิใครนะ
นี่มีคนเก็บมีกับมีกับคนนู้นมีกับย่าแอนด้วยนะพี่บาสด้วย
ใครอ่ะลูก เออพี่ว่าเลือกใครอีก
นะนะคนย่านะคนนู้นด้วย
คนนู้นชื่ออะไรอ่ะ
คนนู้นเหรอ
หืม คนนู้นชื่ออะไรอ่ะ อืม
ย่าแอน จะ
เออ
ย่าดำ
แค่ดำอืมเก็บผักอะไร
มาเก็บผักอาทำไว้ทำกับข้าวกัน
เหรอ ผักผักกุ้ง
แล้วเราเก็บผักกัน
ผักบุ้งบอกที่ลูกอย่าเล่นไม้
ผักบุ้งแล้วเรามาเก็บผักกัน
ผักบุ้งเออ สนุกไหมเนี่ย
สนุกมากแต่เรามาเก็บผักกัน
อืม
นี่เลย
เนี่ยแล้วแล้วตีเก็บได้มั้งหรือเปล่าเนี่ย
นี่แหละเรามาเก็บผัก
นี่ต้นอะไรนี่ต้นงวงช้างเนี่ยต้นงวงช้าง
ต้นบวงช้าง
เออต้นงวงช้างแต่อันนี้อะไร
แต่อันนี้นะคะก็ขึ้นเป็นดอก
ดอกอะไร
ดอกอะไรนะ
ดอกอะไรลองพูดดิดอกมะละ
ดอกดอกมะระ
อืมจะผักนี่มาดูลูกมันนี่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 เก็บมาดูหยิบมาดูนะลูกเหลืองๆเออนู่นมะละขี้นก
นี่ นี่ดูตรงนู้นกัน
มันสุกแล้ว
นี่ มันสุกแล้วแต่เราไม่ได้ทำกับข้าวคุณโฟ
เออ เออไม่ได้ทำข้าวเดี๋ยว
คุณโฟ
เดี๋ยวปูเอาเก็บอันนี้
ไปดูตรงนู้นกัน
นี่ไงลูกมันมะละขี้นกเก็บไปกินได้เนี่ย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 
นี่ทุกคนเรามามาสนุกนี่สวยงามมากๆเลย
เออ อืม เออ ไหนอะสวยงามอันไหนสวยงาม
นี่มันอากาศบรรยากาศ
เออ
นี่ไงคุณปู่
มันคือลูกอะไร
นี่ค่ะ คือลูกอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เออลูกอะไรไม่รู้นะ
นี่เรามาลองเก็บอันนี้กันนี่มันเยอะมากมาก
อืม นี่นี่ลูกก็
เรา เราเคยกินทุกคนไหมคะ
นี่ เคยกินไหมล่ะมันกินไม่ได้ลูกมันกินไม่ได้
เคย แต่มันยังไม่สุกเราต้องเอาไปต้มก่อนค่ะ
อืม โอ้ยมันจะสุกเอง
เราต้องเอาไปต้ม
อืม
ก่อนค่ะ
เออ
แต่อันนั้นนะคะมันจะเป็นต้นหญ้า
ต้นหญ้า
ใช่ ต้นหญ้าเหมือนเขาก็ไม่ได้ตัด ตัด
เหรอ
แต่ส่วนอันนั้นนะคะมันจะเป็นวิว
มันจะเป็นวิว
ใช่วิว
วิว
วิว
เออส่วนอันนั้นเป็นวิว
อันนั้น อันอันนั้นน่ะเป็นวิวอัน
วิววิว <laughs> เขาเรียกวิว
วิว
เออไม่ใช่วิว
วิวอะแต่อันนั้นนะคะมันก็คือที่มันสวยงาม
สวยงาม
สวยงามมากๆเลยแต่อันนี้
ไปไปดูทางโน้นไป ไหนตีอ่ะตีไปไหนมาที่ตี นู่นมาแล้วตีน้อยนู่นนู่นนู่น
มาค่ะเรามาดูอันนี้กัน
เนี่ยนู่นดูแล้วกับพี่เฟิร์สนู่นน่ะวังล้มนู่น
มา
นู่น
ดูอันนี้นะคะ
เออ
จะเป็นต้นไม้ใหญ่
ต้นไม้
ต้น มีอันนี้
ส่วนทางนู้นล่ะ
ทางนู้นนะคะ
ไปดูนะคะ
อืม
ทางนู้นนะคะก็เป็นเหมือนเขายังไม่ได้ทำสุก
เออ
อันนี้นะคะเขาจะยังไม่ได้ทำสุก
ตีอย่าเล่นไม้นะไม้ทิ่ม
อันนี้นะคะเขาจะเป็นเขา
เบอร์
หืม
ทำสุกแล้ว
ก็ไปดูตรงนั้น
ไปไปไปดูไปตามตีไปเลยตามตีมาบอกงี้จ้ะ
ตามตีมากันค่ะ
อืม ไหนอะลูกอย่าไปไกล มันมีอะไรหรือเปล่า
เป็นแค่นี้
เออ
เหมือนจะมีหญ้าเขาไม่ได้ตัดเลย
อืม
นี่เลย
นี่คือต้นอะไรเนี่ย
ต้นอันนี้นะคะมันก็ขึ้นไม่ได้อันนี้อัน
อืม อืม
อันตราย
มีรังอะไรรังนกเปล่า
รังนก
รังนก
แต่ตรงนั้นน่ะหนูเห็น รังนกคืออะไรล่ะคะว่าอะไรคุณก็มา
รัง รังนกก็คือบ้านนกไง
บ้านนกกันนี่เราเรามาดูนี่
อืม
นี่
นี่ไงรังนกเนี่ยรังนก บ้านนก
นี่ค่ะคุณเบิร์
หนามมันนั้นต้นหนามอันตรายใกล้มัน ไปทางโน้นกลับไปทางโน้น นู่นกลับไปทางตีนู่นตีมาแล้ว
เราเรามาดูอันนี้กันนี่เลยค่ะ
เออยอดนั้นกินได้นั่นน่ะ
กินได้แต่อันนี้มันสุกแล้วเราเราก็เก็บ
อืม
เก็บไว้ทำข้าว
ทำกับข้าวได้
แล้วก็ไปนู่น
ไปนู่นไม่ได้ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เข้กัด นู่นไปทางโน้น
ตรงนี้นะคะเขาเหมือน
ตามตีมาเลย
เหมือนจะสวยงามงามมาก
เออใบมันทำกับข้าวกินได้เอาตามตีไปเลย
ไปหาแม่
เอาตีไปเลย
ไปหาแม่กันทุกคนนี่มันสวยงามมาก
เออ อืม
นี่มันสนุกสนาม
สนุกสนาน
ใช่สนุกสนามมาก เรา ออกมาข้างนอกเผื่อมันจะฝนตกนี่ไง
อืม
ฝนตกมาก นี่
มาตีพาดูที่ใครอยู่ข้างล่างบ้างอ่ะ มีใครบ้างเก็บผักบุ้งอยู่นั่นอ่ะ
นี่ นี่ค่ะเขาก็มีคนนะคะเขามาเก็บนี้กัน
อืมมีใครบ้าง
มีย่าแอนกับย่า
อืม อืม
พี่บาส
เออ
ย่าดาม ย่าแป้งดาดาม
อืม
แต่อันนี้นะคะเขาก็เป็นดอกขปิ้ว ดอกขปิ้วเหรอ
ดอกอะไรดอกกระปิ้ว <laughs> ดอกเป็นไงดอกกระปิ้ว
เหมือนเหมือนกันมัน
อืม
หอม มากเลยอ่ะ แม่ มาดูตรงนี้
ดูอะไรบ้างอ่ะ
นี่ค่ะอันนี้นะคะ
มันคืออะไรลูก
ดอก
เขาเรียกต้นงวงช้าง
ต้องมนช้างนี่เลยคน
อืมดอกมัน
นี่ นี่
ไม่รู้ต้องหันข้างหลังถึงจะเห็น
นี่
เออเออเนี่ย
แต่อันนั้นนะคะมีคนมาเก็บ
ดูอะไรอ่ะลูก มันคืออะไรอ่ะ ไหนตี
นี่ค่ะทุกคน นี่เลย
เออใบไม้
อันนี้มันขาดแล้วอะ นี่เราเรามาดูอันนี้กันนี่เหมือนกับต้นมะพร้าวเลยอันนั้นนะคะเขาก็คือต้นมะพร้าว
อืม
น่ะ แต่ส่วนอันนั้นนะคะเขาก็เป็นเหมือนน้ำเขากระไดฝนตก
เหรอ
ฝนตกนะ แต่อันนี้นะคะเขาก็เป็นไม้เล่นไม่ได้
เล่นไม่ได้มันทิ่มเอา
นี่ที่มาละ
อืม
นี่นะคะว่าถ้าเราไปเล่นอันนู้นเนี่ยเราเราจิ้มตาเลย
อืมจิ้มตา
มันต้อง แต่อันนี้นะคะเขาขึ้นแล้วนี่ มันสุกอย่าง
ยัง
อันนี้ยังไม่สุกเลย มันสุกจริงๆไปเดี๋ยวเราไปทางนู้นกัน
อืม ไป พาไปแล้วไปแล้ว
หนูก็อยากลงมา
ลงไม่ได้หรอกมันลกมันลกแล้วขึ้นไม่ได้ ปิงเยอะ
หนูมาถ่ายคลิปด้วยกันมาถ่ายด้วย
อืม
มาถ่ายด้วยกัน
ยืนเบิ่งอ่ะกูบ่ลงมากูได้กินอยู่
อ๋อเหรอ วันนี้เราก็มาเก็บผัก
อืม
บุ้งกัน
พอแล้วเอาแค่นี้แล้วพี่ตังตัด
โอเค
อืมว่าก่อน เจอผลไม้ปลาแล้ว โอ้ดูนะ บักแข้งโป๊ะ
ลูกพยายามโหลดทั้งใส่ในเอง
โอ้โรนกองอย่างเพ่งเลยเพี่ นี่ เก็บไปเก็บไป
สวรรค์บ้านนา
นี่สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน
อยู่นี่ หลอบหลอบอยู่น้ำมันนี่ละวะ
ไม่รู้ทำไมใครมองไม่เห็น
โอ้ยเป็นยกหลอบขึ้นมาประคอโดดดงดงเนี่ยนะ
ไม่เอาถุงมาใส่
มองเลยวะ
ถุงใส่เลย
ไม่หญิงเขาเข้ากรุงเทพไหมวันนี้เข้าพรุ่งนี้
ง่ายเย้
วันนี้พาน้องไปยิงปืนอยู่นะไม่รู้
บาส บาสหาถุงมาใส่มันนี่
เงินเราก็ไม่ออกสิ ไหนนอกโอออกสิ
ถอดเสือมาใส่เอามาห่อเสือนี่มา
ไปก็บ่แม่นวันจันทร์ดูจิเงินเดือน
เอาหน่ะมา
ครบสองแค่
อย่าสุเปล่าออกไว้ลายมันใส่เบิด
อืม อ่ะ
อันผู้อื่นเขาอาจสิออกมืออื่นเขาไปก็บ่แม่นวันจันทร์ดูจิ
วางไว้
ใส่ใส่ที่หลังเบิดได้ที่หลังกับเบิดที่หลังตัวเนาะ
ไงมึง เอามึงถอดออกยังอ่ะ
เอ้าถอดละตัว โอ้ยโอ้ยโอ้ยของนายมาถึงห้าเมียนขี้ข้านถือด้วยถอด
เเก็บเอาเนี่ยกินได้เบิดเลยเนี่ย ผลไม้ปลาแท้ๆเลยเนี่ย ไม่กินเฮา
ที่ว่าหานเถาแจกอีตัวลูกน้อง เงินออกมาบ่นี่ ผลน้ำก้นทีละหมื่น เขาเหลือสามพันเจ็ด
มาดิ ไข่มาม่าปลากระป๋องกัดฟันนี่เบิกโมหูแม่ง
โอ้ยหลาย หลายอีหลีพุ่นน่ะ มีไผเคยกินอยู่บ่เนี่ย ต่างประเทศมีบ่แบบนี้ มันมีแต่อยู่ประเทศไทยนะ สวรรค์ สวรรค์บ้านนา
อันนั้นก็บ่มีความเกรงละอกเกรงละใจหมู่
หลายอีหลีพุ่นน่ะ มันโลนลง แหมไผบ่เคยกิน
เอามาตัวเดียว
อ๋อแน่
เดี๋ยวเอาใส่เสื้อก่อน
อืมยาวไปสุด เป็นตามหาหน่อไม้
มาแอนมันอยู่แล้วใช่หรอ
เรื่องว่านี่แหละมันมีแปลงมันแม่นเออไอ้กองที่เรางมหอยกันฝั่งนั้น
นี่แหละอันนี้แหละนี่ของนี่แหละ มันไปหุ่นบนแอน ที่ฟองแล้วฟองอยู่
คนก็ไปหมดแล้วปลากล้วยพุ่นหม่องเคยก็ปลูกแตงโม
ต้มบ่
มาละเต็มเสื้อแล้ว อันหัวไฟรุ่นแม่ไปลากินเหล้าแล้วเพื่อใหญ่คนดี
เราอยู่ซ้าย
พากันเฮ็ดหยังล่ะเฮา
เอาไว้อยู่นี่แอน พากันเฮ็ด
ผลไม้ป่าสุกเต็มดิน นี่นะก็เอิ้นสุกเต็มดิน
เป็นรูทุนหมดแล้วนี่ โอ้ยยุงเริ่มกัดแล้ว
โอ้ร่มเย็นดีแท้
อันนั่งว่างคือบ่หาเฮ็ดคลิปนะนะมาเก็บของในบ้านน่ะ
ๆนี่บักหัวโลน กินได้ด้วยเนี่ยนี่ หวาน กินมังดูบัด ชั่วเบิ้ง แซ่บ ถ่ายถ่ายมาดิ นี่เอาถือมาถ่ายกูกินให้เบิ่งเนี่ย นี่ <coughs> มันเป็นหน่วยแบบนี้
แซ่บคัก
กินได้ หวานหวานหวานสมสม
หลงไงเราไปหลง
เอาละคลิปนี้ให้เบิ่งซ้ำนี้ก่อน